สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้แบมก็กลับมากับลุคที่บอกเลยว่าเป็นตำนานนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยแต่งตามแบบเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีลุคนี้ก็ยังได้ความ popular อยู่นะนั่นคือลุคของ Harley Quinn นั่นเองนะคะนี้แบมทามอยเจอไรเซอร์แล้วก็ primer เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะจากนั้นเราก็มาทาเป็นไฮไลท์กับ contour ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ จะได้ลุคที่ดูแบบมีความธรรมชาติมากขึ้นเนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวหน้าของฮาร์ลีย์เนี่ยเขาดูค่อนข้างขาวมากๆเลยนะคะ ก็ลงให้ขาวกว่าหน้าจริงสัก 1-2 step ได้นะ จากนั้นเขียนคิ้วค่ะ เราจะทาตาข้างหนึ่งนะคะ เป็นสีชมพูและข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าเลยนะคะ อันนี้แบมก็ทาแชโดว์สีชมพูไปก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ทาเป็นสีดำนะคะ เป็นแชโดว์สีดำเนาะบริเวณขอบตา แล้วก็ข้างบนเปลือกตาแบบนี้นะคะ กึ่งๆกับว่าเราจะเขียนอายไลเนอร์แล้วก็smudge ออกนะคะ จากนั้นก็มาเขียน inliner กันค่ะ จริงๆเนี่ยฮาร์ลีย์ควินเนี่ยลุคของเขานะคะ จะเป็นผมข้างหนึ่งสีชมพูผมข้างหนึ่งสีฟ้าเนาะไม่ใช่ว่าทาตาแบบนี้นะ แต่นี้แบมขอมา adapt apply เอาเองแล้วกันนะคะจากนั้นนะคะเราก็มา contour หน้ากันเลยนะคะ ต้องหน้าเล็กนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วใน character เขาเนี่ยหน้าผอมมากเลยจะหน้าบานแบบไม่ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม contour จมูกกันด้วยนะลายดั้งให้ดั้งแบบพุ่งๆโด่งๆนะคะ อย่างที่แบมบอกนะคะว่าลุคนี้เนี่ยเขาค่อนข้างผิวขาวพอสมควรเพราะฉะนั้นไฮไลท์ที่แบมใช้จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ
จากนั้นนะคะเราก็จะมาติดขนตากันค่ะ โดยแบมจะใช้เบอร์ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราแต่งลุคที่ค่อนข้างแฟนซีพอสมควร วันนี้นะคะแบมก็มีเทคนิคในการทา red lip ยังไงให้เป็น perfect red lip มาฝากกันด้วย อันดับแรกต้องขอขอบคุณนะคะแบรนด์ JE LASSIE ก่อนเลยกับสี JL09 สี Red Velvet สีนี้คือแบบดูสวยดูดีดูแพงมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับของแบมก็คือแบมจะคาบ cotton bud เอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นวาดตัว M ข้างบนริมฝีปากบนนะคะ แล้วก็ขีดกึ่งกลางของปากค่ะ เราจะได้ กะระยะมันได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็ fill in the blank เลยนะคะ ระบายสีลงไปให้ทั่ว แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ
ใครที่ชอบก็ลองไปแต่งตามดูนะ ส่วนใครที่อยากจะตามลิป JE LASSIE แบมทิ้งช่องทางไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ